มาดูบ้านกลางทุ่งมุมนี้ก่อน มุมนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า วันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง แวบเราก็จะเดิน ดูนะครับ วันนี้ความคืบหน้าจะเป็นยังไง บ้าน3 step 3 step 3 step กับมุกเนาะ200,000 ปลายๆไอ้200,000นิดๆ200,000เศษๆนะครับ ประมาณ220,000 230,000นะครับ รวมเฟอร์นิเจอร์รวมทุกอย่างแล้วนะครับผม เฟอร์นิเจอร์ก็มีแอร์ พวกภายในระบบไฟ นะครับผมคืออยู่ที่200,000กว่าๆนะครับผม นะครับ ทุกอย่างซื้อมาหมดแล้วนะครับ ยังไม่รวมค่าช่างแค่นั้นเองนะครับผม ก็คอยดูนะครับ คอยดูความสวยงาม ว่าจะเป็นยังไงวันนี้ช่างทำอะไรมั่งมาดูกันนะครับ ช่างทำ รางน้ำซ่อนแอบนะครับรางน้ำซ่อนแอบเขาเรียกว่ารางน้ำซ่อนแอบ ซ่อนแอบยังไงก็คือจะไม่ให้เห็นชายคาด้านหน้านะครับ ไม่ให้น้ำไหลลงชายคาด้านหน้านะครับ ผม ก็จะทำเป็นอันนี้ ซ่อนไว้เนาะ ติดเชอร่าซ่อนไว้ นะครับ เขาเรียกบังสันไทยข้างหน้า ไม่ให้เห็นรางน้ำให้เห็นเป็นแค่ว่า มองดูเหมือนบ้านตึก มองดูเหมือนตึกนะครับ มองดูเหมือนตึกนะครับ ความสวยบังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ความสวยบังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ตามแต่ เรา โปรเจกต์เขาจินตนาการขึ้นมาแบบนี้นะครับโปรเจกต์ ช่างใหญ่เรา โปรเจกต์ตอนนี้พระอาทิตย์ ก็ใกล้จะลาลับขอบฟ้า แต่ยังไม่อันนี้เท่าไหร่แดดยังร้อนอยู่ นะครับ ความสวยงามเกิดขึ้นเรื่อยๆเนาะ ทำโน่นทำนี่ ทำนั่นวันละนิดวันละหน่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ดีไม่ดีก็ได้มุงเนาะ พรุ่งนี้น่าจะได้มุงแหละนะครับผม เดี๋ยวสักพัก ช่างก็จะหิวข้าวแล้วนะครับ กำลังไปทำกับข้าวอยู่ ไปซื้อกับข้าวร้านสำเร็จรูปก็ยังทันเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ สวยงามขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับสวยงามตามลำดับ สำหรับธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาเราเนาะ เนี่ยหญ้าแพงโกล่า นี่สวนพริก เนี่ยเขาปลูกพริก เจาะบาดาลด้วยนะเนี่ยเจาะบาดาลใหม่ๆเลยพร้อมโซลาร์เซลล์30,000กว่าบาท 32,000 ก็ติดโซลาร์เซลล์2แผงนะครับ เจาะบาดาลท่อ4เนาะ ท่อ4นะครับน้ำออก ท่อ2นะครับ ปลูกหญ้าแพงโกล่าลดหญ้าลดน้ำปั๊มน้ำขึ้นมา สวยงามครับสวยงาม โอเคครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามบ้านกลางทุ่งของเรานะครับผม สวัสดีนะครับ